นายกรัฐมนตรีพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะครับได้พูดไว้ในการให้สัมภาษณ์ กับสื่อ ในสหรัฐอเมริกาตอนที่คุณทักษิณไป เที่ยวสหรัฐนะฮะตอนนั้นพบกับนักลงทุนในสหรัฐ ทักษิณไปให้สัมภาษณ์สยามทาวน์ ยู เอส เอ วันนั้นผมได้ดูบทสัมภาษณ์ใน ไทยนิวส์ ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม สิบสอง สิงหานะฮะวันนั้นที่ให้สัมภาษณ์ที่โรงแรม Peninsula Beverly Hills โอ้โห สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือการเป็นการทำงานภายใต้รัฐธรรมนูญซึ่งเหมือนกับมีการวางระเบิดไว้ทั่วหมด อันนั้นคือสิ่งที่น่าห่วง ต่อพอเห็นเขาเดินแล้วเห็นคุณยิ่งลักษณ์เดินแล้วก็ รู้รู้อะไรคือกับระเบิดหลีกเลี่ยงกับระเบิดได้อันนี้เป็นสิ่งที่ดีไม่ห่วง นะประโยคนั้นเข้าใจแต่ว่าประโยคถัดไปนี่ ฐานเสียงอาจจะฟังแล้วเริ่มห่วงก็ได้เพราะว่าคุณทักษิณบอกว่าแต่ว่าห่วงผู้สนับสนุนทั้งหลาย อาจจะว่าบูไม่บู มันไม่คือคือเราเป็นรัฐบาลบูไม่ได้ คุณทักษิณบอกว่าเราเป็นรัฐบาลบูไม่ได้เป็นรัฐบาลนี้ต้องเดินให้สุขุมรอบคอบให้ประคองสถานการณ์ไป การบูนั้นปล่อยให้เป็นเรื่องของฝ่ายค้าน คือถ้ารัฐบาลบูมากพูดง่ายๆผมตีความ รัฐบาลก็จะไม่มีโอกาสอยู่ อย่างยั่งยืน นะอันนี้ก็อาจจะจริงนะครับแต่ว่าในที่สุดแล้ว การทำงานที่จะสร้างผลงานที่ตอบสนองความต้องการประชาชนมันก็ต้องผสม บูบุญไปในแบบที่มีความสมดุลต่อกัน เพื่อรักษาฐานเสียงนั้นไว้นะครับแต่ว่านี่เป็นการให้สัมภาษณ์คุณทักษิณซึ่งก็สะท้อนให้เห็นออกมา ในจุดยืนของรัฐบาลหลายเรื่องเหมือนกันว่าเลือกที่จะ บุญมากกว่าบู